ครับสวัสดีครับ ชื่อนางสาวทิพาภรณ์ คงศรีชายนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่2นะครับ วันนี้จะมาสอนทักษะวอลเลย์บอลนะครับ ทักษะพื้นฐานทักษะ วันนี้จะมาสอนทักษะการ under บอลนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ครับต่อไปวิธีการยืนนะครับ ก็คือยืนเท้านำเท้าตามนะครับเท้านำเท้าตามแล้วก็ย่อตัวลงนิดนึงนะครับ แล้วก็การ ออกมือนะครับ ยืดแขนให้ตึงครับ แล้วก็เอามือประสานกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดแขนแขนต้องตึงตลอดเวลานะครับ ครับเดี๋ยวชมการ under เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็คือ ยืดแขนให้ตึงทั้งสองข้างนะครับ มือประสานกันนะครับ ครับ under หนึ่งครั้งแล้วก็จับก่อนนะครับ ในทีแรกนะครับ สองครั้งแล้วก็จับนะครับ เรายืนเท้านำเท้าตามนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ทำการฝึก ทักษะวอลเลย์บอลทักษะ under นะครับ under วอลเลย์บอลนะครับ ครับสำหรับทักษะนี้นะครับ ก็สามารถนำไปฝึกเล่นกันได้นะครับ เพื่อใช้เป็นการสอนนะครับ หรือว่าฝึกเล่นที่บ้านฝึกเล่นกับครอบครัวหรือเพื่อนๆนะครับ ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ